ใช่ไหม มันก็แค่นั้น แล้วก็ทำให้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตค่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอย่าไปใช้ชีวิตเผื่ออนาคตมากมันจะชีวิตไม่มีความสุขหรอกคนที่ใช้ชีวิตแบบคิดเผื่อกังวลระแวงอะไรเงี้ยไม่ดิฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ คนเราจะตายวันวันตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้เลยอนาคตเป็นยังไงก็ช่างเรื่องของมัน แค่เรารู้สึกว่าปัจจุบันเรา โอเคพอแล้วจบ ชีวิตนะใช้ชีวิตแบบวันต่อวันเถอะ การใช้ชีวิตนะคนที่ทุกข์น้อยที่สุดก็คือคนที่เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปแบบวันต่อวัน นะ โฟกัสอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็ลดความคาดหวังกับสิ่งที่มันไม่แน่นอน เคล็ดลับของความสุขเคล็ดลับของความสุข ตอนนี้เราก็แค่เล่นให้มันถูกบท เราก็แค่เล่นให้มันถูกบท นะตอนนี้เรารับบทคนมีแฟนเราก็ต้องเล่นให้มันถูกบทชีวิตมันเหมือนละครนะ เรามันต้องเล่นให้ถูกบท ไม่ใช่ว่ามึงโสดแต่มึงก็อย่าไปเล่นบทคนมีแฟนมึงก็ทุกข์ นะ <laughs> มึงก็ทุกข์ไงก็มึงเล่นไม่ถูกบทอ่ะ ตอนนี้มึงจนแต่มึงอยากรวยอย่างเงี้ยมึงไปเล่นบทเป็นคนรวยมึงก็ยิ่งจนเพราะว่ามึงเล่นไม่ถูกบท ใช่ <laughs> ป่ะมึงได้รับบทเป็นคนจนอยู่อย่างเงี้ยแต่มึงอยากไปเล่นบทเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยมึงก็ทุกข์เพราะมึงเล่นไม่ถูกบท <laughs> ใช่ป่ะ ต้องเล่นให้ถูกชีวิตก็คือการเล่นให้มันถูกบทรู้จังหวะชีวิตว่าตอนนี้ช่วงจังหวะชีวิตตอนนี้เราเป็นยังไง เราก็อยู่ให้มันถูกบริบทถูกสถานะและชีวิตก็มีความสุข ก่อนเดินซื้อเสื้อผ้าค่ะ ดิฉันน่ะไม่เดินเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเขาเลือกเสื้อผ้าบางตัวมันก็แพงเขาว่ากลัวดิฉันจะแบบบ่นไง บ่นแล้วบางทีเขาก็เกรงใจเราใช่ไหมบางทีเขา feel เขาอยากเดินค่อยๆเดินเลือกเดินซื้อเราก็ใจ feel ก็เลยไม่ตามไปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรออยู่คาเฟ่นี่แหละแต่มันอยู่ชั้นเดียวกันนี่แหละ รออยู่ชั้นนี้ ให้เขาเดิน ดิฉันไม่ซื้ออะไรแล้วซื้อพระหมดไป58,000 <laughs> อุ้ยแต่มีกล่องมีอะไรใส่ให้สวยมาก หมดไป50,000 <laughs> ไม่มีอารมณ์ซื้อเสื้อผ้าแล้ว ผิวเนียนขอบคุณค่ะ
โอ้ย ยาหมดแล้วเนี่ย
อีโฟนมันมาแต้ม มีความสุขมากๆนะน้องวางตัวดีมากนับถือจริงๆขอบคุณค่ะ น้องไปเดินซื้อเสื้อผ้าค่ะ ยังอยู่ตึกแดงกันอยู่ค่ะโอ้แต่แดดร้อนมากวันนี้ แดดร้อนมาก แดดร้อนมากแดดร้อนแบบฉ่ำเลยอะแบบ โอ้โหแดด รองพื้นแบบ ร้านวินเทจบางตัวแพงจริง ฟอร์ดโตขึ้นเยอะเขาเล่นน้อยลงไม่ค่อยเล่นแล้วก็ไม่รู้นะรู้สึกเหมือนให้เกียรติเราเยอะขึ้น เขาก็จะรู้ว่าอันนี้แซวเราแล้วมันแบบไม่ค่อยน่ารักเขาก็ไม่แซว เขาน่ารัก ไม่ใส่เสื้อคู่มึงก็จะให้กูใส่เสื้อคู่แต่กูก็ด่าเลยถามอยู่นั่นแหละมันใส่ไม่ได้ตัวมันเล็ก มันตัวเล็กเสื้อมันตัวเล็กมึงจะมาลูกคู่ลูกเสื้อคู่เสื้อขี้อะไรล่ะ เสื้อมันใส่ไม่ได้มันตัวเล็ก <laughs> มันไม่ตื่นก็มันไม่ตื่นน่ะเสื้อมันตัวเล็ก มันใส่ไม่ได้ รองานแต่งแม่ยาวีน เกือบจะวีนแล้วเมื่อกี้เกือบจะวีนแล้วเพราะมันถามทำไมไม่ใส่เสื้อคู่ทำไมไม่ใส่เสื้อคู่มันใส่ไม่ได้เสื้อมันเล็ก น้องยังไม่กลับค่ะเดินซื้อเสื้ออยู่ เดี๋ยวจะสั่งอันนี้มากิน ปักตะกร้าหน่อยปักไม่ได้ค่ะไม่มีของขายอ่ะ อุ้ยวันนี้สั่งกาแฟไปแล้ว2 กล่องขอบคุณค่ะ ใช่สวยคาเฟ่สวยนะเนี่ยดิฉันชอบคาเฟ่สวย chandelier เยอะๆใช่ถูกต้องคาเฟ่ค่ะคาเฟ่ตึกแดงสวย วันนี้คนเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นวันอันนี้ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์คนเยอะ ขอบคุณแม่แดงนะคะ กลับจันทร์วันนี้ค่ะกลับจันทร์ วันนี้กลับจันทร์เลยค่ะไม่ได้รอ ต้องไปดูแลอีกหลายอย่างที่เธอก็ ถมที่ยังไม่ได้ไปดูว่าถมแล้วปรับหรือยังอะไรหรือยังเพราะว่าเนี่ยวันนี้ครึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวอะไรอ่ะ เดือนหน้าจะยกเสาบ้านแล้ว ดิฉันวุ่นไปหมดดิฉันวุ่นงานเยอะค่ะทุกคน งานยุ่งที่แปลว่ายุ่งจริงๆงานเยอะ สั่งกาแฟรอบที่9คืออร่อยมากพูดจริงอร่อยมากขอบคุณค่ะขอบคุณที่อุดหนุนกาแฟนะคะกาแฟอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะกาแฟกับปลาเข้าไปสั่งได้เลยใครใจดีสามารถเข้าไปอุดหนุนกาแฟกับปลาที่หน้าโปรไฟล์ได้มีตะกร้าค่ะ อุดหนุนหน่อยได้ไหมอ่ะ งานเยอะเงินเยอะ หาไม่ทันจ่ายเดี๋ยววันที่21เดี๋ยววันที่21รถมาส่ง ก็ต้องจ่ายเกือบล้านน่ะ900,000 กว่าบาทอ่ะ900,000 กว่าบาท เกือบล้านนะ เอามาขนทุเรียน วันที่21รถมาส่ง แล้วก็ต้นเดือนก็ต้องทำสัญญาสร้างบ้านก็ต้องจ่ายเงินก้อนแรก ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ ซื้อสดค่ะซื้อสด 900,000 กว่าบาท 900,000 กว่าบาท แต่ 900,000 เดี๋ยวหาเงินคืนได้เพราะว่าเราเอามาทำงานเราไม่ได้เอามาแบบ เอามาขับหรูๆอ่ะ เอามาขนทุเรียนเอามาอะไร แล้วเราไม่มีรถกระบะไม่ได้ทุกคนเราไม่มีรถกระบะไม่ได้เรา ทำไอเราทำโรงงานน่ะเรา มันรถคนอื่นมันไม่เหมือนรถเรา รถคนอื่นมันไม่เหมือนรถเราเวลาเรา ขนของขนอะไรอย่างเงี้ยมันเกรงใจเขาซื้อมาเถอะของเราเองสบายใจ นะ <coughs> รถเราสบายใจ เวลาไปซื้อกล่องซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเรื่องให้ซื้อของอยู่เรื่อยไง แล้วรถเก๋งมันไม่ใช่รถสำหรับมันไม่ใช่สำหรับรถขนของอ่ะ บ้านสวยมากค่ะเก่งมากเลยขอบคุณค่ะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีถ่ายรายการวันที่26 27มีถ่ายรายการ21เลิกสะดวกค่ะ ไม่มีเลิกดีไม่มีสร้างบ้านก็ไม่เลิกดี เลิกสะดวกเลิกสะดวกออกรถก็สะดวกเพราะว่าวันที่20 21อยู่บ้าน พอดีเดี๋ยวเขาเอารถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็จ่ายสด <coughs> แล้วก็อาจจะพาแม่ไปกินข้าวกินอะไรสักหน่อยพาเด็กๆไปกิน อาหารกินอะไรกันนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ ครั้งที่แล้วทุเรียนภูสวยอร่อยมากเดี๋ยวขายนะครับปีนี้ขายทุเรียนอีก รู้ใจกันดีให้น้องซื้อของคนเดียวไม่เมื่อกี้เขาถามว่าไปไหมบอกว่าไม่ไปให้เขาไปซื้อเลยเพราะว่า ถ้าเราไปอะบางทีเขาเกรงใจเราเรารอไง แล้วก็ บางทีเขาอยากซื้อตัวนั้นแต่เขาเดี๋ยวเขากลัวเราเห็น เสื้อเขาราคาแพง ก็บอกว่าไม่เป็นไรทำงานได้เองซื้อไปเถอะ นิสัยเหมือนกัน นิสัยเหมือนกันไม่ได้ห้ามเขานะเราก็รู้เรายังมีของที่เราชอบเลยเขาก็มีของที่เขาชอบ นะเราทำงานเหนื่อยเราก็ต้องเปย์ตัวเอง บอกว่าซื้อไปเถอะทำงานได้ ทำงานได้ก็ซื้อไปเถอะอยากได้อะไรก็ซื้อเถอะ ทำงานได้ทำงานได้อยากซื้ออะไรก็ซื้อไปสิ นะใช่ปะล่ะ ใช่ปะ ยกเว้นถ้ามันแพงเกินไปก็จะบอกเขาว่ามันแพงไป กลับวันนี้ค่ะกลับวันนี้ค่ะ กลับวันนี้ กลับบ้านวันนี้เลย ไม่ได้รอจ้ะ ขับรถขับจันดีๆขอบคุณค่ะไม่ชอบขับรถกลางคืนอยู่แล้ว ชอบขับรถกลางคืนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราถ้ากลางวันจะง่วงเพลียแดดเพลียอะไรแต่กลางคืนเดี๋ยวอัดกาแฟ ฟังเพลงแป๊บเดียวขับรถกลับบ้านแป๊บเดียวนะรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวขับรถกลับบ้านนะ3 ชั่วโมง ปลาพี่แพรรี่ขายยังไงพี่จะสั่งปลาพี่เข้าไปหน้าโปรไฟล์เลยนะคะมีตะกร้า หน้าโปรไฟล์มีตะกร้านะคะพี่สามารถเข้าไปหน้าโปรไฟล์แล้วพี่กดสั่งปลาได้เลย ได้เลย หายสะอึกและด่าอีมคนเมื่อกี้ไปอยู่ดี <laughs> ด่าปุ๊บหายสะอึกเลย อยากกินทุเรียนอีก2 เดือนค่ะขับรถกลับประมาณ300 โลกรุงเทพจันทร์แป๊บเดียวค่ะ กรุงเทพจันทร์แป๊บเดียวด่าอีเมื่อกี้อะอยู่ดีๆแบบ หายเลยงงมาก มันบอกว่าขนาดไม่ได้กดติดตามนะแต่ยังขึ้นอะไรของมันไม่รู้ อีฉันก็ต้องด่ามันสิ สะอึกสะอึกอยู่นะลองแบบตกใจแล้วแบบด่าใครแบบเนี้ยลองหงุดหงิดปุ๊บหายเลย จริง ด่าปุ๊บหายเลย งงเหมือนกัน
วันวาเลนไทน์
น้องฟอร์ดกลับแล้วเหรอยังค่ะไปเดินซื้อเสื้อ ไปเดินซื้อเสื้อค่ะ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ให้ด้วยกดติดตามช่องด้วย
เสร็จแล้ว
ซื้อมาแล้วป่ะ
ใช่ ทำไมไลฟ์สดเหรอ
ใช่
สวยมาก ขอน้ำได้ไหม
สั่งกาแฟให้แก้วได้ไหม
จริงเหรอ
เอออยากกินกาแฟ
เอาดี
จริงเอาแก้วเธอไป สั่งกาแฟให้เขาก่อนไป
เอาแก้วอะไรครับเอาอะไรครับ
อเมริกาโน่เอาแก้วเป็นแก้ว take away นะ
โอเค
โอ้ยแล้วเขาไม่มีที่
คนเยอะ
แล้วเขาก็ไม่มีที่ เธอเอาโทรศัพท์อีกอันให้เขาหน่อย
ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาเหรอ
เออ
โอ้เก่งอ่ะ
เขาเรียกว่าคีเอท ได้มากี่ตัวล่ะ
ได้มาจำนวนจำกัดเพราะว่าราคาสูงเกิน
ซื้อแต่ละตัวมีแต่ตัวแพงๆ
ก็นานๆที
นานๆที อีพลมันเข้าไปแซวในคลิป
ว่า
อะ มันบอกว่าอย่าให้เรียกแก๊ปอีกนะ <laughs> อย่าให้เห็นเรียกแก๊ปอีกนะอีพลนี้มันกวนนะ
โอ้ ย
มันบอกอย่าให้เห็นเรียกแก๊ปอีกนะมันบอก
อืม อืม อืม
เออทำไมคิดไม่ได้วะ ชนเลยเอาไปชนเลย เอ้ยเลิศอ่ะ เออเดี๋ยวโอนค่าปลาก่อน
หึ
โอนค่าปลาให้เขาก่อน ทุกคนจะสั่งปลาสั่งอะไรไปหน้าโปรไฟล์เลยนะ อยู่ตึกแดงค่ะ
ไม่ค่อยอยากมากรุงเทพ ไม่ค่อยอยากมาตึกแดง
ทำไม
ละลายซับมาก
หรอ กสิกร สั่งกาแฟให้เขาแล้วใช่ไหม อ๋อโอเค อเมริกาโน่อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลย เอามาวางคืนเลย เมื่อกี้วางยังไง โอเคฟอร์ดกลับวันนี้จ้า
4 ทุ่ม
เดี๋ยวกลับจากนี้เราไปตรงนู้นก่อนไปยูเนียนกันเธอ เขาจะไปซื้อชุดที่ยูเนียน ได้รับปลาแล้วขอบคุณค่ะจะสั่งปลากับกาแฟไปหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ